ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเบิกทรัพย์นาคีนะครับ ครับวันนี้เรามีแนวทางนะครับผม จากปู่คมนะครับ เลขเชือกนะครับ ได้ยินมาว่าปู่ทำพิธี วันพระนะครับผมอันนี้ทางช่องก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าปู่ได้ตัวไหนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ถือโอกาสปู่ได้ ตืดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโทรกลับนะครับ สัมภาษณ์แนวทางเลขเชือก นะครับ เชือกผูกคอนะครับ งวดที่แล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าเลขปู่เข้าอยู่นะฮะสองหกหกสองนะครับผมแต่ว่าตอนเขียนลงกระดาษมันไม่มีนะครับเนาะครับบางท่านก็บอกว่าได้โชคได้ลาภกับปู่อยู่นะฮะแต่ว่าวันวันที่ผมไปทำนั่นคือไม่ได้เขียนลงนะครับ ตัวเลขของเลขเชือกนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตอนนี้ ทางแอดมินก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ปู่ได้ทำเลขเชือกทำแล้วหรือยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเราไป พูดคุยสอบถามแนวทางของอาจารย์นิคมกันดีกว่านะครับเนาะว่าแนวทางเลขเชือกได้หรือยัง เอฟ ซี ขอมากันเยอะนะครับผม ไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่าสาธุ
ครับเป็นไงเสียงเสียงทำไมเหมือนคนไม่มีแรงเลยครับปู่ครับ
อ่า อ๋องานเพิ่งเสร็จงานเพิ่งเสร็จ
งานอะไรครับปู่ครับ
เอางานบุญพระเวทนี่แหละ
โอ้งานบุญพเวทเหรอครับ
ก็เลยพักผ่อนกัน
เป็นยังไงครับผมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยนะครับเนาะ
อ่าก็ทำก็เลยไม่ถ้าทำว่านี่แหละก็เลยมาทำที่ยี่สิบแปดนี่แหละ
เอ้าปู่ยังไม่ได้ทำเหรอครับผม
ยังยัง
เห็นเห็น เอฟ ซี โทรมาบอกผมอยู่ว่าปู่ทำเมื่อวันพระที่ผ่านมาไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ไม่ทำไม่ถูกมันมันเรื่องมันเสียงดัง
โอ้มันเสียงดัง ก็เลยไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้จะได้แจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับผมว่า ยังอาจารย์ยังไม่ได้ทำนะครับ เป็นเชือกเส้นเส้นเก่าหรือเส้นใหม่ครับผม
โอ้เส้นใหม่เส้นใหม่ เส้นใหม่เส้นเก่าแล้วกำลังตกไปแล้วเส้นใหม่นี่เขามาใหม่
เส้นใหม่
ส่งมาที่ส่งมาที่สี่เนี่ย
เพิ่งได้มาเหรอครับเชือกเส้นใหม่เนี่ยครับ
เออเขาส่งมาเลยเหรอ
โอ้ เป็น
มันเนี้ยมันหลอกมันหลอกเขา ไว้ที่บ้านมันก็หลอกตรงบ้านมันมาไว้ที่ทุ่งนาก็หลอกทุ่งนาเลย
โอ้
เขาเลยส่งมานี่
โอ้ก็คือว่า
มันหลอกเคอรี่กันหลอกเคอรี่นั่นไง
หลอกยันเคอรี่
อืม
<laughs> หลอกหลอกหลอกยันคนส่งใช่ไหมครับ
เออ
หลอกหลอกแบบไหนครับปู่ครับ
เขาก็ส่งมาเขาก็เอาอยู่ที่ ที่ขนส่งเขาพักไว้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทุกคนนอนเฝ้าติดคออะไรมันก็เสียงบอกของเรา
โอ้ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้ส่วนมากคนที่เสียเพราะสิ่งนี้คือเขาจะติดอยู่ที่เชือกเหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่วิญญาณ
โอ้วิญญาณจะติดอยู่ที่เชือกอยู่ยังผูกมัดอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะ
ภาษาอีสานว่ามันภาษาอีสานว่ามันมีแม่จองแม่จองแม่ผ้าไปภาพ
ครับ อืมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ
ได้ยินได้ยิน
<laughs> นึกว่านึกว่าหลับไปแล้ว
ดัง
<laughs> คือพระอาจารย์จะทำวันที่ยี่สิบแปดนี้ใช่ไหมครับผม
อ่าใช่
เชือกเชือกเส้นนี้คือ ที่ว่าตายทั้งกลมใช่ไหมครับ
ข้างหน้า
ฮัลโหลครับ
ถ้าเชือกผู้ชายเชือกผู้ชายฮ่องกงยังไม่ได้
อ๋อทั้ง
นี่เชือกของผู้ชาย
ทั้งกลมยังไม่ได้อันอันนี้เชือกผู้ชายใช่ไหมครับ
อืม ที่ว่าให้รูปดูก่อนนั่นนะ
ว้ายที่ที่อาจารย์ส่งให้ผมดูนะ
อืม
โอ้ยหลอนเลยครับแบบนั้น ก็คือเป็นครั้งแรกครั้งแรกที่จะได้ทำคือวันที่ยี่สิบแปดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ตามถึงบ้านเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ตามถึงบ้านเลยเหรอครับ
หมาหอนเลยมาถึงหมาหอนเลย
คือคือมาถึงวัดนี่หมาหอนเลยเหรอครับผม
หมาหอนมาเลย
อืมแล้วหลังจากที่วันที่ยี่สิบสี่มาถึงแล้ว แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรไหมครับอาจารย์ครับผมมีเขามาบอกเลขมาเข้าฝันมาไหม
ก็ มันดังไม่นั่นแต่ว่าเขาเสียงดังไงเสียงดังเสียงเสียงไฟมันดังเลยเขาเลยไม่ค่อยสนใจ เขาสนใจงานมากกว่านะ
โอ้สนใจงานมากกว่าก็เลย ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็คือพระอาจารย์จะทำวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ คือทำทำตอนกี่ทุ่มครับผม
ก็เริ่มสองทุ่มไปนี่ไง
สองทุ่ม ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเช้าเดี๋ยวผมจะ โทรหาอาจารย์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
อืมจะ
มีเก้าลำดับโอ้
ยี่ยี่ยี่สิบเก้าช่วงสายๆเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าใช่
ครับ ก็คือเชือกเส้นนี้ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนใช่ไหมครับผม
อันนี้จะทำที่ป่าช้าเนี่ย
อ๋ออาอาจารย์จะเข้าไปทำที่ป่าช้าเหรอครับ
จะไปทำให้โยมพาไปโยมไปอยู่บ้านนี่แหละโยม โยมขับรถประจำวัดนี่แหละ
ครับเอาทำไมทำไมต้องไปทำป่าช้าทำไมไม่ทำที่วัดเลยครับอาจารย์ครับมันขลังกว่ากันเหรอครับ
โอ้ให้มันให้มันเพี้ยนกว่าเก่าอีก
โอ้ <laughs> ให้มันเฮี้ยนกว่าเก่าอีก <laughs> มันถึงจะแม่นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่จริงๆเนี่ยมันจะทุกข์ใจดี
โอ้ ก็คือว่าเชือกเส้นนี้นี่คือหลอกคนไปทั่วเลยใช่ไหมครับ
อืม
พระอาจารย์โดนหลอกบ้างไหมครับผม
ก็มันยังแต่ว่ามันก็ต้องต้องอยู่คนเดียวมันถึงอยู่ถ้าอยู่หลายคนมันมันไม่กลัวอะไรหรอกถ้าอยู่คนเดียวมันจะเห็น
โอ้ถ้าอยู่คนเดียวจะเห็น
คนเดียวมันเห็นต่างๆนานาเพราะมันจะได้มันจะเป็นระดับไปอะไรมันเป็นแบบหลายอย่าง
โอ้อยู่เฉยๆไฟก็ดับอย่างนี้เหรอครับ
มันก็ คือ ก็จะคุยกันเรื่องว่าตายอืมของพ่อเมียไปมีชู้ก็เรื่องคนที่คนที่ตายเนี่ยมันเล่นเรื่องทำพนันทุกอย่างนะ
โอ้ครับผม
เด็กไงแต่ว่ามันได้บอกว่าเออแต่อย่างต้องมีการตกลงข้อตกลงกันนะ
ครับ อืม คือ เอฟ ซี ก็รอเยอะครับปู่ครับผมก็คิดว่า อ่าพระอาจารย์ได้ทำแล้ว
แต่ส่วนมากครั้งนี้ แต่ว่าแต่ว่าเส้นทุกเส้นที่เอามาใหม่ๆมันจะเข้าไปเลย
อืม จะเข้าสามงวดใช่ไหมครับผม
ทั้งงวดแรกเข้าไปเลยปั๊บเลย
ครับ
ที่ทั้งที่ทำมาทุกงวด
งวดแรกนี่เข้าเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
งวดงวดเมื่อกี้บางบางคนก็บอกว่าเข้าอยู่นะครับสองหกนะฮะ
เข้าอยู่เข้าอยู่แต่ว่ามันมันพอเข้าแล้วมันเปลี่ยนทำหลายครั้งพอเลยไปเปลี่ยน
ใช่รอบรอบที่แล้วทำหลายครั้งเกินเนาะอาจารย์เนาะ รอบนี้ทำครั้งเดียวเลยนะครับเนาะ
เออครั้งเดียวมันจะยังมั่ว
ครับ คือจะทำพิธีคือพรุ่งนี้ตอนสองทุ่ม
เออ อ่าใช่คือทำแล้วตัดสินปุ๊บเลยนะเห็นเล่าเลยนะ
เห็นแล้วเอาเลยใช่ไหมครับ อืมก็คือว่าพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผมพรุ่งนี้ปู่จะทำพิธีสองทุ่ม
อ่า เป็นเชือกเป็นนั่นนะเป็นเปเป็นเปผูกนอนนี่แหละ
โอเป็นเปเลยแหละครับ
เปเอาเปผูกนอนผูกคอตาย
ครับ อืม ผู้ได้ยินก็หลอนแล้วครับอาจารย์ครับผม <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีตัวเลขหรือว่าอาจารย์มีตัวเลขชอบบ้างฝาก เอฟ ซี บ้างไหมครับ
ยัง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 ไม่ไม่ยังยัง
ไม่มีเนาะเดี๋ยวรอแต่เลขเชือกอย่างเดียวนะครับเนาะ
อ่า
ครับตอน
อ่า อ่านเนาะ
ครับผม ครับขอบคุณพระอาจารย์นะครับผม
ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกสายบุญหน่อยสายบุญหน่อยว่า
ครับ
เออใครจะร่วมบุญต่อยอดพระป่าหน่อยเด้อ
โอ้ครับผมสาธุยอดยอดพระป่าวัดเราเท่าไหร่ครับผม
เฮ้ยมันได้แค่แปดหมื่นบาทเอง
มีมีปลายไหมครับผม
แปดหมื่น หกพันหกสิบสามบาท
หกหกสิบสามบาท
อืม
เอาก็ยังมีตัวเลขอยู่เผื่อ เอฟ ซี ชอบเนาะ
อืมผมอยากต่อให้ใครอยากต่อแล้วก็เก้าเป็นมงคลหน่อย
ครับครับผม เอาใครอยากต่อก็สามารถ
ก็จะได้ ก็จะได้มีโชคนะที่หนึ่งนะ
ครับ เอาเบอร์เบอร์อาจารย์เบอร์อะไรครับผม
อ๋อเบอร์ไลน์ก็เบอร์ศูนย์ เก้าแปดสี่เจ็ดแปดสองสามสองสามห้าสาม
ครับ อีกรอบครับอาจารย์ครับ
ศูนย์เบอร์เบอร์ไลน์นะศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดแปดสองสามห้าสามเบอร์ติดต่อธรรมดาก็เบอร์ศูนย์หกสามแปดสองสี่หนึ่งสามห้าศูนย์
ครับ ครับผมโอเคครับ เอฟ ซี จะได้โทรหาเนาะ
สายแท้เสียบผูกคอ
<laughs> <laughs> อยากอยากได้สามตัวครับอาจารย์
อ่าสามตัวก็รอเส้นนี้แหละ
ครับผมครับผม
อันนี้ก็
เอายังไงเดี๋ยวรอไว้นะครับ พิมพ์รอไว้นะฮะ ครับขอบคุณพระอาจารย์ครับก็เป็นแนวทางนะครับ
เออ
ผมเป็นแนวทางของปู่และตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่ได้แล้ว ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะฮะยอดผ้าป่ายอดผ้าป่าของปู่เนาะหกสิบหกสามนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ยังมีตัวเลขมาฝากอยู่นะฮะส่วน เลขเชือกนะครับ ผมเลขเชือกก็คือ หกอ่าโอ้ยจะหกนะเลขเชือกคือพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผมเลขเชือกคือพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มนะครับผม เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะฮะพิมพ์รอไว้หรือว่าท่านไหนใจร้อนนะฮะพรุ่งนี้เช้าโทรหาปู่เลย ยังไงก็ได้นะครับผมลองโทรหาท่านดูนะครับเนาะแนวทางของปู่นิคมอาจารย์นิคมนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ไม่มีตัวเลขนะครับมีแต่ยอดผ้าป่านะครับผมคือลงท้ายด้วยหกสามนะครับศูนย์หกสามนะครับผม ครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ